วันนี้กันท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาในเกม Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับในวันนี้ผมก็ได้ตัวละคร Godly นะครับหรือว่าอัปเกรดไททันซีนีมาของเรา ที่จริงผมไม่ได้สุ่มได้นะครับนะผมไป แลกเอานะครับอีกเช่นเคยเพราะว่าถ้าจะให้สุ่มนี่คงหมดไปเป็นไม่รู้แม่งกี่ล้านนะครับนะในชีวิตจริงเนี่ยท่านผู้ชมเห็นเขาบอกว่าระดับพระเจ้า Godly เนี่ย damage 2,000 เลยนะครับนะเปิดมานี่ damage 2,000 ตีสูงสุดโอ้โห 14,000ไอ้พระเจ้าช่วยนะครับ cooldown โอ้โหพออัพโอ้โหถึงขั้นสุดท้าย 0.2 เลยเหรอวะ DPS เนี่ย DPS คืออะไรวะแล้วตอนนี้ทั่วโลกนะครับมีคนครอบครองแค่ 12,800 คนเอง แต่ราคาของมันนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับเปิดตัวมาเนี่ยโอเคเอาละเราจะเล่นเลยแล้วกันในด่านเตอร์กี้ เอาละมาแล้วนะครับนะโอ้โหเปิดมาแม่งชอบเปิดอะไรอย่างนี้ว่ะแล้วอันดับแรกผมก็เอาเจ้า Speakerman เตอร์กี้เช่นเคยนะครับนะมา support ไว้ก่อนแล้วจากนั้นก็เอาเจ้าพิซซ่าไปนะครับ
นี่ฮู้สวัสดีครับผมคือเชฟขอบคุณที่กลับมารับใช้ผมผมคือเชฟกระทะเหล็กนี่แน่
ผมบอกเลยไอเชฟเนี่ยโหดมากกลับไปดู EP ก่อนนะครับนะพิมพ์ไปเชฟกระทะเหล็กช่องผมนี่เจอเลยแม่งเป็นตัวละครที่โหดและอันตรายมากนะครับนะ
ผมมีทั้งหน้าฮาวายเอียนและหน้าผักครับหน้าผักเอาไว้ชะลอศัตรูส่วนหน้าฮาวายเอียนเอาไว้ทำ damage
มันสุดยอดจริงๆเลยนะท่านผู้ชมนี่
ดูดิเอาไปกินนี่เอาไปกิน
ในระหว่างนี้ผมขอปั๊มตัวเงินก่อนนะครับตัวเงินนี่ต้องมีเยอะๆนะครับสำหรับชุดนี้เพราะเห็นเขาว่ามันอัพเยอะมากเลยไอ้ Godly ของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะขอเน้นปั๊มเงินก่อนนะครับนะโอเคโอ้ยรอนานเว้ยเฮ้ยแล้วนี่มันบ้านใครเนี่ยบ้านไก่งวงของใคร ดูสิมันมี Smurf Cat อยู่ในนั้นปะวะนะครับนะมันจะมีแบบ happy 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 หรือเปล่าวะอ้าวแล้วท่านผู้ชมต่อมานะครับนะตัวเงินของผมเขาไม่ให้อ้าวเขาไม่ให้ซื้อเพิ่มแล้วเหรอสูงสุดคือตัวเงินคือได้แค่5ตัวเหรอก็แสดงว่าผมเอานักวิทยาศาสตร์4ตัวแล้วก็เอาดี5ตัวไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วเหรอ
เอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะมาแล้วโอ้โหตัวแม่งมันเริ่มเลยนะครับเปิดมาตัวมันเริ่มเลย ข้าคือ Godly เทพเจ้าพูซีอูดไปเรื่อยแล้วกู
ขายนี่ออกแล้วกันนะครับนะแล้วก็ตั้งมันตรงนี้แหละนะครับหรือว่าตั้งตรงนี้ดีวะตรงนี้รู้สึกว่าจะโดนทุกตัวนะโดนทุกจุดเลยตั้งตรงนี้แล้วกันนะครับ
โอ้โห
เปิดมานะครับ
นี่ข้าคือเวลหนึ่ง
ก็คือปล่อยแสงซีนีมาปกตินะครับเวล1ตี 2,000 ถ้าเวล2ก็จะเพิ่มมาอีก 1,200 รัศมีก็จะไกลขึ้นนะครับ cooldown ยัง1อยู่
เอาหรอกก็เจอพลังซีนีมาฉันซะไอ้เครื่องดูดฝุ่นโง่นี่โอ้โห
ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยว่ะนะครับนะมันจะโหดไหมวะเดี๋ยวตัวนี้แต่เขาบอกว่ามันโหดนะหลังเกมคือโหดมากใช่ไหมก็คือต้องรออัพไปเรื่อยๆก่อนละ
เอาละถึงเวลาอัพ 3,000 แล้วมันเข้ามาใกล้ๆแล้วนี่โอ้โห
เฮ้อมีอาวุธเว้ยอาวุธดาบเหมือนใน ซีรีส์เลยนะครับโหตัวฉันตี 3,200 ระยะ25 cooldown ลดลงด้วยนะครับ 0.8 โอเค เอาละเตรียมพร้อมฟาด ไม่ถึงอีกแม่งเอ้ยอ๋อไอเส้นแดงคือวงซีนีมาไอเส้นม่วงก็คือวงตีนะครับนะโอเคตอนนี้สำหรับผมนะไอ้ Godly มันยังไม่โหดเลยว่ะทำไมนายยังไม่โหดวะถามจริง
โอ้แกต้องรอฉันตอนที่ฉันเลเวลตันก่อนเว้ยแล้วจะได้รู้
นะครับตอนนี้แม่งหลุดมาเพียบแล้วนะครับนะ
อ๋อดูฉันฟันซะก่อนฉันฟันแรงนะเว้ยนี่สับแหลกสับแหลกนี่โอ้โหตีโคตรแรงเลย
ชอบเสียงสับว่ะนะครับดีนะยังมีเสียงสับอยู่นะครับคนสร้างเกมเนี่ย
ไปเร็วเชฟกระทะเหล็กโยนพิซซ่าใส่มันหูได้เลยได้เลยฉันโยนอยู่เนี่ย slow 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 ไปเร็วจัดการมันพี่บิ๊กพี่ใหญ่นะครับนะโอ้เดี๋ยวฉันจัดการเองโอ้แม่งกูหลับนะครับโดนของนะครับ
ไอชิบหายแล้วเข้าพี่บิ๊กแล้ว
โอ้ฉันหลับแป๊บหนึ่งโอ้ขอหลับก่อนนะแป๊บ
นะครับโอ้โหมันหลับยาวเลยว่ะนี่โอ้โหไอ้ปรสิตบอกกูโดนเลยแม่งเอ้ยกูเสียกตก
เอาล่ะถึงเวลาอัพฉันเป็นเวล3แล้วนะ
นี่ตี 4,200 นะครับนะรัศมีกว้างขึ้นโอเค
เอาล่ะพลังซีนีมาฉันจะแรงขึ้นแล้วนะเว้ยไอ้นี่โดนสับแน่อึ๊บจึ๊บโอ้โห เอาดิเอาดิ
ไอตัว Godly เนี่ยมันอัพได้กี่เวลวะเนี่ยรู้สึกว่าจะอัพได้เยอะเหมือนกันนะ
อ๋อวัยรุ่นหาดใหญ่มาแล้วเอาละฉันจะเอานี่มีดจัดการมันนี่เดี๋ยวสับไปดิ
มาโอ้โหแม่งหลับอีกแล้วมันหลับอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชม
เอาละสับมันต่อไป
เอาล่ะผมว่านะเกมนี้ผมต้องเอาพิซซ่าช่วยแล้วว่ะนะครับจะไปเน้น Godly อย่างเดียวไม่ได้นะฮะ
อ๋อฉันเบื่อไอ้แก๊งพิซซ่าพวกนี้แล้วก็ไอ้ตัวบ้านี่ด้วยอัปเกรดไททันซีนีมาแม่มโอ้ยตัวเป็นตัว Godly แล้วแอะกูตาย
พวกเรามาแล้วพวกเราคือแก๊งเตอร์กี้ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไก่งวงชักโครกนะครับนะ
แต่งงชักโครกมันก็เจอพิซซ่าหน้าผักไปซ่า พวกเราไม่ชอบกินพิซซ่าหน้าผักบ้าจริงโอ้ไอ้ละไอ้ซีนีมานี่มันก็พ่นจังเลยนะเนี่ยโอ้เอาละตอนนี้ Toilet 3.0 มาแล้ว
ไม่มีเลยทำอะไรฉันได้นี่แน่ ลำแสงเลเซอร์ออกพร้อมกันสองทาง
แต่ไอ้หมอนี่ฉันน่าจะรับมือมันไม่ไหวว่า โอ้พวกเราเดินต่อไปไปแล้วไปแล้วโอ้ไอ้นี่แม่งก็สับกูจังเลยโอ้สับกูอยู่นั่นแหละโอ้ ฉันจะตายด้วยพิซซ่าจริงๆเหรอวันนี้ไม่
เรียบร้อยนะครับมาถึงเวลาอัพเป็นเวล5นะครับตูมโอ้โหรัศมี50ตี 8,000 cooldown 0.5 นะครับนี่อู้ปล่อยลำแสงได้แล้วนะครับนี่
เอาดิปล่อยลำแสงได้แล้วเว้ยเฮ้อเอาเป็นไงล่ะตอนนี้ฉันเวล5ฉันอัพได้อีกเยอะเลย
โอ้โหอัพได้อีกเยอะจริงเหรอวะเนี่ยนะครับนะดูดิ
ดูดิโอ้โหโอ้โห
มาแล้วเริ่มมาโหดแล้วว่ะเริ่มมาเวโหดแล้วว่ะปล่อยเลเซอร์ได้เริ่มมาเวโหดแล้วว่ะ
อ๋อ ฉันยังโหดได้มากกว่านี้โอ้ดูสิฉันมี cinema เต็มตัวฉันไปหมดเลยโอ้โหแสงเลเซอร์ตรงหน้าอกด้วยนะครับนะ
เฮ้ยท่านผู้ชมครับตะกี้ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่ามันสามารถป้องกันการโจมตีของ Skibidi ได้นะครับนะตะกี้ Skibidi จะทำให้มัน stun นะครับแต่มันป้องกันว่ะ มันใช้มือมาพนมแล้วก็ป้องกันน่ะตะกี้ผมเห็นแล้วดูวงรอบนี้นะครับวง cinema คือแบบโอ้โหเต็ม map อะครึ่ง map ไปแล้วอะกินครึ่ง map ไปแล้วอะ
คิดดูดิโอ้โห วงตีก็กินไปอีกฝั่งนึงนะครับเต็มๆเลย
เอาล่ะมาดูกันนะครับนะ
ฉันจะปล่อยเลเซอร์ใส่มัน ดูซิมันจะเป็นยังไงมันจะป้องกันหรือเปล่าวะนะยิงไปดิยิงดิ
ตูมนี่เฮ้ยนี่มันป้องกันนะครับตะกี้มันยิงตอร์ปิโดใส่นะครับแม่งป้องกันเฉย
เอาดินี่
ยิงไปอีกแล้วก็ป้องกันอีกป้องกันอีก
โอ้บ้าอะไรวะเนี่ยมันขี้โกงนี่หว่าไอ้ตัวเนี่ยมัน OP เกินไปดิ
ป้องกันป้องกันป้องกัน
อ๋อแม่งเอ้ยขี้โกงนี่หว่า ดูไอ้ฟักทองนี่มันยังไม่โกงฉันเลยเนี่ย
อ่ะเอาโอเคมาเวล6ได้แล้วนะครับนะตูมตี 9,600 เอาดีรัศมีกว้างขึ้นอีกตามเคยนะครับนะมาเลยมาเลย
เอาละเวล6แล้ว
น่าจะอัพได้ประมาณอีก2เวลได้ละมั้งนะครับนะ แต่อัพอีกที 15,000เลยนะผมว่าผมไปเน้นพิซซ่าก่อนดีกว่านะครับตอนนี้พิซซ่ายังไม่ได้มีตัวไหน เวลตันเลยอ่ะเอาล่ะต่อมาอัพเวล7ตูมตี 11,700 นะครับโอ้โหอัพอีกที 20,000 วง60นะครับนะโอ้โหเอาดีตี 0.3 มาดิครับนอนๆดีเอาดีกูตีเป็นหมื่นเลยนะเว้ยนี่มาลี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 นี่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 โอ้โห
แล้วดูไอ้พวกตะกี้ไปแล้วพวกเราพวกเราไปแล้ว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 ยังเดินไม่ถึงไหนก็ตายแล้วนะครับโดนซิลิมาเผาหน้าเอานะครับดูดิโอ้โห ถึงเวลาอัพเป็นเวล8แล้วนะครับนะ
ตู้นี่ขั้นสุดท้าย
โอ้ข้าขั้นสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเอาข้าอยู่แล้วเว้ยตี
14,000นะครับนะโอ้โหเอาดี
เอาดี โอ้อัพเต็มแล้วยังไงเจอพลังพ่นพิษของฉันหน่อยเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า Toxic Mutant ฮ่าฮ่าเอาไปกินเอาไปกินพลังพิษของฉันโอ้
ยสับทีแม่งโคตรแรงเลย
เอาละแกต้องเจอพิษของฉันเจ้าโง่แกต้องเจอฉัน stun ตายซะไอ้เจ้าพิซซ่าแอะกูตายแทน
เฮ้ต้องเจอฉันเร็วว่าจะฟับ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 มองทันไหมไอ้พวกพิซซ่าโง่ไอ้พวกพิซซ่าโง่แอะกูตาย
โอ้สบายมากเลยฉันคือ scientist เว้ยโอ้ scientist ไม่เคยแพ้
โอ้โหแป๊บเดียวเลือดเหลือครึ่งนะครับยังไม่มีใครเดินมาถึงตรงนี้เลยยังไม่มีใครเห็นแบบว่ามันเดินมาถึงตรงนี้เลยว่ะนะครับ
ดูดิ
scientist บอกโอ้ไปเร็วนี่หลับซะไอ้โง่เฮ้อแล้วตาแกตาต่อไปจงหลับซะหลับเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้แกหลับ
โอ้หลับอะไรนี่แด่ตายซะ
เรียบร้อยนะครับ
พวกเรา
โอ้โหส่งบอสจีแมนไปโอ้โหแม่งไม่รู้กี่ตัวแล้ว 2.0 3.0 ก็แล้วนะครับนะ 4.0 มาแล้วก็ยังตายนะครับนะโอ้โหไปดิปล่อยมาดิปล่อยมาดิโอ้โหตายมาดิ 3.0 3.0 ก็ต้องตายนะครับนะโอ้โหกูตาย
ส่วนใน 4.0 บอกที่ฉันมีเครื่องครบเว้ยเฮ้ยฉันพร้อมจะทำลายล้างอ๋อทำลายล้างกับผีมึงดิโอ้
เลือดแค่ 1,400,000จะมาสู้เหรอ
โอ้แต่ฉันมีลำแสงเฟ้ยฮ่าฮ่าฮ่าเจอลำแสงฉันหน่อยเป็นไง
ดูซิมันจะทำยังไงกับชีวิตนะครับนะอ้าวนิ่งนะครับนะนิ่งแล้วบอกว่ากูตายดีกว่า wave ที่ 48 อ่ะก็ปล่อย skip มาอีกรัวๆนะครับนะลองดูดิโอ้แม่งมาเพียบเลยมันมาเพียบเลยโอ้โหบอส 2.0 มึงมาเยอะเกินไปแล้วกูต้านบ่อยู่แล้วนี่โอ้โห
มาแล้วโอ้พวกเรามันดูถูกเราเกินไปว่าเป็นไงล่ะหลุดแล้วมึงหลุดแล้วมึงหลุดแล้วฮ่าฮ่าฮ่าหลุดเพียบเลยทีนี้
เฮ้ยหลับแล้วว่าหลับแล้วว่าโดนบ่อยๆก็กันไม่ไหวเหมือนกันว่า
โอ้แกคิดว่าแก จะหยุดฉันได้หรือยังไง
โอ้โหหลับว่ะหลับว่ะหลุดแล้วว่าหลุดแล้วว่าเอาแล้วแม่งหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดมาหลุดมาเลยไปพวกเราไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าพวกเราเป็นอิสรภาพแล้วเพราะไอ้ข่อยมันโง่มันปล่อยพวกเราไป
เอาแล้วกูซวยกูแล้วกูซวยกูแล้วไม่ซวยหรอกนะครับผมคิดว่ายังไงผมก็ชนะอยู่ดีนะครับนะตอนขากลับนะครับ <laughs> ไม่แพ้หรอกนี่ปล่อยมาเลย
โอ้พวกเรา wave สุดท้ายแล้วทำอะไรสักอย่างหน่อยสิโอ้เดินไปถึงไหนก็ตายแล้วแม่เมย
ตายหมดเลยนะครับนะไม่ต่างอะไรกับเอาเชฟมาเยอะๆเลยนะครับนะเจ้า Godly เนี่ย
ดูดิโอ้ยโดนโดนโดนโอ้ฉันคือ Giant Turkey Toilet ครับโอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ครับปล่อยผมไปเถอะครับพี่ครับผมจะตัวแตกแล้วพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่ครับผมคือ turkey ไก่งวงสุดน่ารักนะพี่ตัวอีเวนต์เลยนะไม่
โอ้เรียบร้อยแม่มตายเลยนะครับ โอเคนะครับจบไปที่ 48 นาทีนะครับนะโอเคถือว่าทำเวลานานมากเอาครับต่อมาผมจะลองเล่นแบบเล่นกับเพื่อนดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับนะเอาประมาณสัก3คนได้ไหมดูซิว่าบอสมันจะโหดขนาดไหนถ้าเล่นแบบ3คนซึ่งอันดับแรกผมเปิดมานี่ขออันนี้ก่อนละกันแล้วจากนั้นก็ไปเน้นตรงนี้เอานะครับไปเน้นเรื่องฟาร์มเอานะครับส่วนคนอื่นก็โอ้โหเน้นเรื่องฟาร์มเหมือนกันเลยนะครับนะส่วนผมก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งแล้วกันโดยเอาพิซซ่ามาแล้วกันนี่พิซซ่าแล้วกันเอาไปเอาพิซซ่าไปกินในพวกนี้
โอ้นายโคตรเจ๋งเลยว่ะนายมีพิซซ่าด้วยฉันอยากกินพิซซ่า
เชื่อฉันอย่ากินรสผักเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
มันเหนียวมากบอกเลยไอ้พวก Skibidi ยังไม่ชอบกินเลย
โอ้สุดยอดเลยว่ะพวก
เอาล่ะตอนนี้วัยรุ่นหาดใหญ่มาแล้วฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีอะไรอยู่ฉันอยู่
โอ้โหอันนี้ขนาดแค่ wave 18นะเนี่ยเลือด600,000เลยเหรอวะเนี่ย
เอาครับแล้วถึงเวลา Godly ของเราแล้ว Godly เปิดฉาก ข้ามาแล้ว ฮ่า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 โอ้โหมาแล้ว Godly กูโอ้สุดยอดมากเลยพวกฉันไม่เคยเห็นว่าก่อนเลยโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเกมนี้ถือว่าเราเล่นกันเป็นทีมเวิร์กแล้วคนเล่นก็เล่นเป็นด้วยนะครับนะก็น่าดูแล้วน่าจะไม่มีปัญหา skip ได้ยาวๆนะครับและดูเพื่อนเราตอนนี้นะครับมันตั้งตรงนี้เป็นป้อมปืนใหญ่ไปแล้ว <laughs> โอ้เกมนี้มันปล่อยไหลได้ flow จริงๆเลยเว้ยเฮ้ยดูดิไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะปล่อย flow ไปเลย ดูดิมาเฟียหาดใหญ่ก็บอก
โอ้บ้าอะไรวะเนี่ยฉันแทบจะไม่ได้ยินเสียงยิงบ้าอะไรแล้วเนี่ยหูฉันดับหรือเปล่าวะเนี่ย
ดูดิเราได้ยินแต่เสียง cinema นะครับนะแทบไม่ได้ยินเสียงยิงปืนของ Titan Camera แล้วอ่ะ <laughs> พระเจ้า อ่ะแล้วตอนนี้อัปเกรด Titan Cinema ของผมก็อัพเป็นขั้น8นะครับขั้นสุดท้ายแล้ว อ่ะและพื้นที่เหลือๆนะครับผมจะเอานักวิทยาศาสตร์ทีวีแล้วกันอ่ะตั้งตรงนี้อ่ะจึ๊บ เป็นอนุสรณ์ไว้นะครับ <laughs> เป็น2ชั้นไว้นะครับไหนๆก็ไม่ได้ซื้อเอาไปทำบ้าอะไรแล้วนะครับนะเผื่อหลุดออกมาจะได้มีประโยชน์บ้างนะครับนะโอเคเจอกำแพงใหญ่อีก2ชั้นนะครับนะมาดิตุ้ม มาดิ ตุ้ม อ่ะตุ้มนี่ตายไปอีกอ่ะปล่อยมามึงปล่อยมาให้หมดเลยปล่อยมาเลยมาเลยไอ้แก๊งเติร์กกี้ทั้งหลายปล่อยมาโอ้โหโคตรเยอะนะครับ <laughs> โอ้โคตรเยอะเลยเฮ้ยตอนนี้นะครับไอ้กิสแม่งหลุดไปแล้วว่ะมันหลุดไปแล้วว่ะไอ้กิสแม่งหลุดกิสมันหลุดกิสมันหลุดมึงไปเร็วเกินเฮ้ยไอ้กิสมันหลุดกิสมันหลุดฟิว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 ตูมเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ไฟไอ้ <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ยแพ้กิสนะครับ ปล่อยหลุดเร็วเกินไปนะครับจับไอ้กิสไม่ทันนะครับนะ
ไม่น่าเลยไอ้กิสหลุดลงไปแล้วกิสแม่งโคตรเร็วเลยตะกี้มองมันไม่ทันเลยนะครับนะโอเคล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ครับก็ต้องรออัปเดตใหม่EP 68
นะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้อง
จบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับนะโอเค bye bye จุ๊บๆ